Big Destination ร่วมกับ Elite Holiday จะขอพาคุณผู้ชมไปสัมผัสวิถีชีวิตของชนเผ่าแอฟริกาใต้กันครับ
เราจะมาหมู่บ้านนี้ฮะอ่านว่า Lesedi
Let's see.
ซูลูนี่ถือว่าเป็นนักรบที่แบบเจ๋งที่สุดในแอฟริกาใต้เลย
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ หมู่บ้านวัฒนธรรม Lesedi ประเทศแอฟริกาใต้ หมู่บ้านวัฒนธรรม Lesedi เป็นศูนย์วัฒนธรรมชนเผ่าของแอฟริกาที่ก่อตั้งขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช 1993 ที่นี่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ในราคาค่าตัวประมาณ 27 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งภายในจะได้มีการจัดจำลองการใช้ชีวิตของชนเผ่าต่างๆในแอฟริกามารวมไว้ในที่เดียว โดยในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากถึงประมาณ 200,000 คนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้มากถึงประมาณ 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
เราจะมาหมู่บ้านนี้ฮะอ่านว่า
Let's see. Okay.
ฮัลโหล นี่เจอคนที่นี่ดี
Let's see.
กว่า
My name is Nirut. คุณ เอ
My name is A and you?
คุณเอ
Kule, my
เอ
Yeah.
name is Mpho.
Oh,
Yes.
that's
So here in South Africa, when we greet one another, we go like, hello, how are you? And I'm fine. That's how we do it here in South Africa.
Ah, okay. Let's do. Hello, how are you?
Hello, how are you?
I'm fine.
I'm fine.
Give me five.
Yes. Yes.
สุดยอดเลย
Hey.
Welcome once more.
สุดยอดเลย
Okay.
What's the name? Oh, sorry.
Oh,
What's the name of this village?
Oh, Lesedi.
the meaning. Let's
Lesedi.
see.
Lesedi is a Sotho word that means light, light,
อ๋อมาถึงแสง
Oh,
place of light.
สว่า งคุณผู้ชมแสงสว่างนี่
ah, place of life. And so, Siana Mulu,
Siyanamukela is a Zulu word that means we welcome.
นั่นคืออะไร
welcomes you.
อ๋อภาษาเผ่าคุณผู้ชมฮะมีหลายเผ่าที่นี่เป็นหมู่บ้านที่โชว์เรื่องราวของชนเผ่ามีถึง5เผ่าคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีความสวยงามหลายแบบเลยทีเดียวฮะ
Okay. อืมสวยมากเลย
เป็นคำตอบของที่มีคนบอกว่าที่นี่แอฟริกาใต้มีชื่อเล่นว่าประเทศแห่งสายรุ้งเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันสายรุ้งคืออะไรนะฮะ
โอ้เห็นแล้วอยากซื้อหมดเลยเนี่ย
นี
ผม่เห็นก่อนท่านผู้ชมละ
นะฮะ เห็นอะไรเหรอ
เนี่ยดูดิของน่าซื้อ้เลย
โอ เต็มเลย มี
So would you like to show us now?
Yes, let's go, let's rock and roll.
คุณผู้ชมเชิญโอ้โห
Okay, rock and roll.
น่ารักมา
All right.
ก
สำหรับการเข้ามาเที่ยวชมภายในหมู่บ้านวัฒนธรรมแห่งนี้ จะเป็นการพาเราไปทำความรู้จักกับชนเผ่าต่างๆในแอฟริกา ที่ได้เปิดโอกาสให้เราได้มีปฏิสัมพันธ์กับชาวเผ่า นอกจากนี้เรายังได้ร่วมทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ในแต่ละเผ่าจะได้จัดเตรียมไว้ให้อีกด้วย
All right, friends.
Yeah. เขาจะอธิบาย
This is our first village, Zulu village. Can you please say Amazulu?
อามาซูลู
อามาซูลู
Those are the warriors, Zulu warriors. Zulu, that means heaven.
I see
Heaven.
Heaven, yes.
heaven.
They are the people, they are the warriors from the heaven.
ชนเผ่าซู ลูเนี่ยมีความหมายว่า เป็นสวรรค์นะแล้วนักรบนี่มาจากสวงสวรรค์
Yes. So now, before we go inside, we need to greet the warrior up there by saying Sawubona.
Yeah. Sabona.
Yebo, he is welcoming you.
Yebo.
So friends, before we go inside, we need to ask for permission first.
Yes.
We cannot just enter without asking for permission. So by asking for permission, we shout out louder. We say, Sikhulekile ekhaya.
กุเลกีเลกายา
Sikhulekile ekhaya. Yes.
ได้แล้ว You have to be the leader.
Yeah.
แล้ว
Now here comes the chief.
อ้าวนี่เขาบอกว่าพูดผิดแทงซวย
ไอ้ยา
<laughs>
The chief is greeting you.
คุณผู้ชมเอาออกมาด้วย
Please respond by saying, Yebo.
Yebo.
He's here.
Yebo.
อ้าวเข้าได้แล้ว
โอ้โหกว่าจะได้เข้า
คุณผู้ชมเชิญฮะ
โอ้โห คอเจ็บ
ซูลูนี่ถือว่าเป็นนักรบที่แบบเจ๋งที่สุดในแอฟริกาใต้เลย
มา จากสวงสวรรค์นะครับ
ฮะในสมัยก่อนนี่เขาเคยแบบโหรบแบบแย่งชิงดินแดนแบบโหใหญ่โตมากเผ่านี้ฮะคุณผู้ชมฮะเผ่าซูลูเนี่ยฮะ
โอ้โห ใช่
และนอกจากเผ่าซูลูแล้ว คุณพอก็ยังพาเราไปทำความรู้จักกับเผ่าอื่นๆ และเมื่อถึงเวลา คุณพอก็พาเราไปร่วมชมการแสดงท้องถิ่น ที่จะจัดขึ้นให้นักท่องเที่ยวได้รับชมกันแบบจุใจเลยทีเดียวครับ และแน่นอนเราเองก็ได้มีโอกาสเก็บภาพความประทับใจเหล่านี้ มาให้คุณผู้ชมได้ชมอีกด้วย ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
นี่ พวกนี้พวก ทำเหมืองทองคำ
No! I am not! I am not satisfied. Do you want some more? Let's give them a big smile.
Yeah. นี่ <laughs>
Right, on the left, left. Now, one step forward.
เก่งเนาะ
ไปเลย
ให้คิด
โอ้โห ว้าว
สุดยอด
สุดยอดจริงๆคือ
สุดยอดคุณผู้ชมสุดยอด
อันนี้เรียนท่านผู้ชมนะครับพี่เอ๋นะความรู้สึกผมนะว่า
ครับ
พวกเขาแสดงด้วยความสนุกอะ
ใช่ต้องบอกว่าเราดูเนี่ยนะขนลุกตลอดเวลาเพราะเขาเล่นเขาเต้นเต็มที่
ใช่ เขาจริงจังไง
แล้วก็โหเต้นแบบ
เขาแบบสนุกแล้วเขาแสดงด้วยใจแล้วก็ด้วยธรรมเนียมของเขาวัฒนธรรมของเขาและ
ทุกช็อตอ่ะแล้วเต้นแบบคุณผู้ชม นี่เป็นหนึ่งโชว์ที่มาแล้วรับรองว่าคุณผู้ชมจะ
โอ้โห ประทับใจ
ตื่นเต้นทุกวินาที
และนี่คือทั้งหมดในรายการของเราในวันนี้ครับสำหรับครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามชมกับรายการ Big Destination สวัสดีครับ